ไปขุดเอากระปู
ป่าได้ครบเลย
อุ้ยอย่าอันเด้ อ้าว อ้า ขั้วเขียด
ขวดไงได้
อ้า อ้า
นี่หักอันนี้มัน
หักมันบดอ้า อ้าอ้าอ้า สวัสดีทุกคน <laughs> เหยียบสะดุดเกือบเลย สวัสดีทุกคนก็พบกับสอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพกับตายกะออกล่าอีกหอบหนึ่งเนาะพี่น้อง มีพี่น้องที่หองมาอยากให้ออก พูดอีกแต่ว่า ทิพหันเนี่ยกินกระปูเนาะมือนะฮะนะ แล้วอันนะ มันบ่ได้กินเนาะมันบ่ได้กระปูเลยได้แต่เขียดเนาะมื้อนี้ก็เลยแบบมาใหม่เด้เฮ้ยปะ ก็เลยว่ามาใหม่เนาะพี่น้องสิไปขุดเอากระปู
ป่าได้ครบเลยครับ
นี่มันมีน้องอยู่หั่นน่าจะมี เนาะซึ่งมื้อนี้เขาก็สิมา ขุดกระปูหลายละห้ากระปูเนาะ กินกระปูจำแจวเอ้ยบ่แม่นป่นกระปูกินลวกผักเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเขา
นี่อันนี้ก็
น้องหวยก็
ทงหายทงนาพูดนะมันมีน้องอยู่หั่นน่ะ
มาเรียนน้องเขา
ฮะ บ่เอานะเขียดห้าเอากระปูพุ่น
เอา พูดมันไหลแหละ
ใส่ เอาซะ
แม่ป่าขุดเขียนเฮาบ่เอาเขียด
อยากกินกระปูเนาะ
เอ้ามันบ่เข้า
เอาปอนดีๆ
มันสิเจ็บ
ใส่ยาก็มาเหรอ
เขียนบ่
พูนอันนั้นก็มาทุกคน พูนน้อยๆนี่ก็มา มาคุดเกียดชีไลบ่เขียดหั่น เบิ่งโต๊ะคุมเด้อ ผู้
กูขุดบ่ได้เลย
เงาเงาอยู่ <laughs> นั่นก็มา คือสิมีนี่นะ ผู้ซัก
เบิ่งเสียมนี่ก็ขุดบ่เป็น
เบิ่งเสียมเบิ่งสาบเสียมมาอีกจังอันนั้นกะใจ ใส่เขียดนะจ๊ะ
คุบ
<laughs> หล่าเขียดพี่น้อง
คุบเด้อโหลดเด้อ
<laughs> ไหลมันทันเด้อ
เดียว อาแข็งบ่
ว่า
เฮ้อปอนลงโหลด
มาต้องเลยนี่
ให้มันพอกินเด้อไม่อยากไม่อยากกินเขียดนะมันอยากกินกระปู
ที่กระปูเลย งานเลยกิน
ได้
ต้องตกใจบักเบอร์เลยแหละ
ถ้าเราไปซื้อมาแต่สวรรค์เมื่อนั้นเนาะ ว้าย ออกมาแล้ว
สองตัวบ่ อืมตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่บ่ น้อยๆส่วนนี้กำลังอาหารธรรมศาสตร์นะทุกคน
หุ่นดี
เอ๊ะคุยนี่กระปูบ่ นี่ไงอยู่
เห็นปะ ซองโต เขียดยามนี้มันเขาหูนี่อันนั้นไงอ่ะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ดิ
นะ
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
เออ เขียด
อะ
อืม
หูยังว่าใหญ่เฮียเลย
ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืมอืม
จะได้หูยังใหญ่บ้าน
ปีกแล้วขั้นใดไล่ได้ปีกกินซะนะ น่าจะมืดแล้วแหละ
มันบ่เห็นนี่
อืม บ่เห็น
อุ้ยยังอีกตัวหนึ่ง
ไว้ ใส่หับอยู่บ่หั่น ใส่ ได้บ่โอ้ได้สามพุ่นน่ะ สันเฮาก็ขุดไว้ไปขายเด้
ออกก่อน
เขาขายจากตู้ก็สิบพัน
ออกก่อนบอก
ซ้ำ
เบิ่ง
ออก
มือหนอ
ซับมือลานเด้
ก่อน ออกก่อน ก็กุ้มนี่กู
นวล
ไหน
ฮะจะไปไก่
นานอืมเอาบ่แม่นจับตัวคนแล้วไป
กุ้มกินหรือวะ
เออคุมอยู่หั่น
บ่เห็น บ่มีหยังเลย บ่มีหยังเลย
เบิ่งเขี่ยคุมมา
เจ้าเออเดินหาเนาะ
บ่มีเป้าไม้เฮาคืออยู่นองเนาะทุกคนเป้าไม้เฮาคืออยู่นองอยู่พูนนี่กำลังย่างไป <laughs> มื้อนี้จักสิหาเกียรจักสิเบิ่งเด็กๆเด้อนำมาเบิด มันคือว่าบ่เห็นหูกระปูเนาะ นี่แหละมันบ่อยู่นะอยู่นี่ต้องมัน
มันสิบ่ตกน้องบ่
อยู่นอง บ่ตกดอกตกกะไหลงุ่มเอาเนาะ
ปูอ่างลางอยู่น้อง
<laughs> ไปเด้อไปเด้อ มีบ่ ไฮ้แม่นวะ
มันก็บ่ตื่น
<laughs>
ทอดคืนว่ะ
เยาเยาอยู่ทุกคน
สองลูก สองสอง
เย้ มาลำเบิด ยังบ่ได้เขียดซ้ำมื้อนี้นะบ่คือมื้อนั้น ทุกคนอันนี้แม่นหู้ใหญ่ๆนะจะแม่น หูกบแม่ยัง ฮะ โง่
โหมันคือบ่เอาหนองมานั่น
มาเว้ย มามา
โง่ในไส
นู่นนะ
เอ้าวันแห่งไป เนาะทุกคนตอนนี้เรากะ เดินทางมาหอดน้องเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ นี่เห็นหูกระปูแล้วกำลังถาเสียมมาเนาะนี่ นี่เห็นแล้วสองหูเนาะทุกคน ได้แน่ๆกระปูมานี่นะ
แม่รีบหูกับปู
ใส่ นี่
ก็แม่นได้หูกับปู
โอ้ มันคือ โอ้โห ระวังตกน้องเลย นี่มาพี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งนี่เออนั่งนี่เออ
มากินผักเนาะ
นี่นะทุกคน อันนี้ค่ะ นี่ต่ำๆหนึ่งตื่นๆเอาไปแล้วมันโอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ เอามัน มันไล่ลงเลย โอ้บักเลิก เมื่อกี้มันอยู่ตื่นๆยาสิตกเนาะ สิลมนั่งลง
จิตกน้องลง
นั่งลง นั่งลง นั่งลงเนี่ยว่ะ
บ่าพองูดิ
เอาเอา
กูแหลนแล้ว
อืม อืม มา
อย่าเห็ดได้ดำมึงอย่าได้
เออนางนี่
โอ้ย
อ๋อ อืม แม่จ้า อ้วน อะไร
เขาว่ามาขู่สรุปนี้ดีกว่าค่ะ
มันขืนมาแล้วนะจริง อยู่ตื่นๆนึงพี่
มันขึ้นแบบมันขึ้นไปห้าหนังมันโดนหนังมันดิเดี๋ยวนะ
ว้าย มันเลิกแท้วันนี้นะ
น้ำ น้ำวิ่งหาสีใดมัน
เห็นได้มันสิขึ้นมา
เลาะลงไปเหรอ
มันสิได้วะนี่ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เทิงแหละทุกคน
ตายแล้วปะ
จกเข้าไปอย่ามันครบมือ
กูมือคือดิอะไรเนี่ย
ขึ้นมา มันบ่ขึ้นนั่นนี่คันบ่จกอ่ะ
มาก็ห้าละกระปูอยู่บ้านนะฮะ เนี่ย
นี่ทุกคน เดี๋ยวจ้ะ
ปู
นี่เนาะ อุ้ยอย่าอันเด็ดอ้าว อย่า อ้าว อย่าครบ
ก็
อ้าว มันครบมือ
มันจะควรลงไปแล้ว
นี่ได้เลยทุกคน กระปูตัวทำอีกเนาะ ได้แล้ว เอ้าเขาก็ใส่น้ำกันมาได้เลยเออเออเอออ้า อืมอ้าอ้า
จับ จับมันนะมันฮะ
อ้า ครบมือ อืม
หักเลยนะของมันฮะ
อันนี้จะต้องใส่คุ ทุกคนนี่ กระปูตัวทำอีกได้แล้วเนาะ อ่ะแยกตักแยกคุก็อยู่ต่างกัน มาพูดนี่มาพูดนี่มานี่ นี่ หูมันเสีย หูมีแล้ว หาหูไหม อันนี้ทุกคน นี่หูที่ซอกเนาะ ได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่ตั้งใจมาเอากระปู ได้แน่นอนเนาะทุกคน มันจะเลิกๆเลย มันยังไม่หนามอยู่ เป็นหนาม
ลูกฟูตัวที่สอง
อย่าลงไป มาไหม
นี่ ไอ้นั่งฟังนี่ก็มีแล้ว
มันก็สื่ออยู่ นี่ย้อน อย่าไม่ละอย่ามันไม่โง่
โอ้มีเนาะ
มันคือบวกบวก
อืมกาจกเลย
ไอ้นางนี่จุกเลยนะฮะ
ได้อีช่างจกเลย
แต่กูมันครบ
เออกระปูกระปู ว้ายมันยังอยู่ ออกมาซะดีๆ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ อืม อืม ยังเป็นหนามอยู่ทุกคนนี่ ได้แล้วเนาะ <laughs> หลังจากที่พยายามนะ กระปูตัวที่สอง
นี่
มันนี้น้อยได้แก่มันได้ปนกระปู
นี่กระปูตัวสาม
นี่สองตัวแล้วทุกคน
ผมจะซ่าเลย
สองตัว
นี่
อะ
นี่ละปะได้นี่
ไป ไม่ใช่
นี่นี่
โมเมน นี่ตัวนี้จังเลย ติด
มาพี่
ผู้ที่สามนะทุกคน
มาพี่
ไม่ได้หูเหลิกๆด้วยนี่นะ
มาพี่โล
ว่ามันมาขุดเลย กระปูมันพอทางก่อน
อย่าออกที่ถึกดามเสียมมัน
นี่เห็นเลยเห็นเลย
มันก็อยากป่าคือกัน
โอ้ อยู่นอกมันจะมีกระปูเนาะ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวบ่
มีหัดโกบลินน้ำ
บริเลิกว่านะฮะ
ค่าหนึ่งเก้า เสียดาย
ลงไปงมป่าหัน
อุ้ย ไปหุ่มฝัน เออพลซอปะเนี่ยี่
น ที่สามแล้วนี่ได้แล้วเนาะ
ห้าบังกร
เห็นว่ามันตอบแซง อ่ะ สามโตแล้ว ไปด้วย ยัง
โอ้ โยยังตื่นได้ โยเลยโย
เอาเอา เออ <laughs> มาจัง
โอ้ย มา
ไปยังล่ะ
หยอก
ขึ้นยางอยู่ทั้งนั้นไปตายไป
ไปยังถึงจะไปตายไปไหม โอ้ยอีจ่อยเอ้ย
โอ้ยมานี่กะ
ยังยังยัง ยังเธอจะนานมันมา ยังยังไม่ค่อยนี่
เป็นยังอ่ะ น้องตัว อยู่น้องตอนนั้นคือว่าบ่เห็นมีเนาะ
อยู่รู้อยู่รู้ อยู่ข้างอะไรข้างค่ะ
ต้องหายใช่ อ่าทุกคนตอนนี้เขาก็พยายามหาน้องแต่ว่ามันบ่มีน้อง <laughs> มืดน้องเลยเนาะ มาเบิ่งอยู่นี่ก็บ่มีน้องสับมืดว่างเลยกับปูนะตายเว้ยดูได้เท่าไหร่
มันอยู่ผู้เดียวฮะ
เขียดได้จักโต ได้อยู่บ่เขียด ได้แต่กระปูสองตัวนี่
ปูสามโต
เออได้สามตัว
อยู่พุ่นเด้น้องอยู่พุ่นเด้ฮะ
นี่เด้
ไปเนี่ยเลย
ใช่น้อง
ในบึ้งอันฮะฮะเด้ฮะ ในหัวอันฮะตะกี้ฮะเฮามาลินฮะ
เขียดได้เท่านี้ เฮ้ย บ่ได้นะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้อั่นมาหากับปู่เด้บ่ได้สนใจน้ำเขียดก็เลยว่า บ่ได้เขียดกระปูกับบ่ได้กระปูก็อึดอึดเนาะ
หยานบักตะโหล
ฮะ
นานหน่อย
ยัง
หยานบักตะโหล
ไปยันบักตะโล
เกลือ
<laughs> รอด
เป็นดักเองหรอ
<laughs> พนด่ารอดบ้าซาเลย เอารอดรอด เอาไป
ป้ากลับมา
เออเกือบเหียปะ
เออ จบ
เกือบเหีย เอาไปเออเกือบขึ้นเทิงเลย เออ ใส่เกือบ ไป เออเอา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  พี่พี่พี่มาทางพี่มาพี่ เกือบกระเหีย หมวกกระเหีย ไปยัง เฮ้ยคำแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้เฮากะ กลับเพื่อนมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> มาเบิ่งผลงานนะทุกคน อันนี้เบิ่งกระปูก่อนก็ได้เนาะสามโตเท่าเก่าแต่ว่าซีจีปนเนาะพี่น้องแล้วก็ เบิ่งเขียดกันว่าได้หลายไปนะ โอ้ มันนี่บ่ได้เนาะคงขุดแป๊บเดียวนึงเนาะมันขำก่อน ได้ประมาณสอง สี่หกเจ็ดโตเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะมาคั่วขี้แล้วก็ ปิ้งเนาะแล้วก็ป่นใส่กัน
ขุดปวดแขนบ่ถึง
ได้
เออ
ได้ตัวเดียว
อืม
หืมไปขุดหาได้
ก็เฮ็ดจังซี่จังซี่นี่ปะนางเฮ็ดอีชาว่านี่ได้ตั้งตัวหนึ่ง
ได้แต่ว่าตัวหนึ่ง <laughs> สิได้พ่อปุ่นอยู่ <laughs> หลังอันนี้ก็
ว่าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เด้อปะนางเฮ็ดอีชาบอกว่า
อืม หลังกระปูแล้วก็สีปนแล้วทุกคนมือยังบ่ได้หลัง
เจ้าขุดนั่น บ่เห็นบ่เห็นเอาก็มันบ่เห็นมันบ่ถึง
เอาเพิ่นยังบอกว่าปะนางแค้นหาหลังเด้อว่ะใส่สไลด์เด้อ
อืม อืม
นิสาบอกทุกคนให้ล้างมือ อย่ากัดนะเว้ย คั่วเขียด
ขวดไม่ได้
อ้าว อ้าวอ้าวเห็ดจังได้ไหมโอ้โอ้โอ้
โอ้มันแห้งนี่กะ
โอ้ โอ้อืมอืมอืมอ้ออ้ออ้อเห็ดจังได้ไหมนี่เออ
หักคอมันเลย
เออเออ อ้อ อ้อ
เห็นอะไร
อืม
หัก
ฮะ
หักคอมันเด้
มันแห้ง
ฮักกูเลย
แนบเขา
ป้าโอ้
หักควันมันหัน
อ้า
ฮักอันนี้มันออก
อ้อ อ้ออ้อมันบอกป้าเห็นจังเลย
ฮักออกฮักฮัก
ฮักแล้วได้มัน
ย่อขึ้นมา
อืมอืมอืมบอสิปล่อยมันหรอกอ้ออ้ออ้อ
แมงกัดและ
อ้อ อ้อ
นี่หักอันนี้มัน
ฮักมันบดอ้า อ้าอ้า อ้า บอ
เลือดออกพระเจ้า
บอ น่ะ อืมหากระปูนี่
บ่เห็น
ว้าวมึงดูจนมือนี่
เลือดกาม
อืม เลือดกามจนมันแบบว่านี่
<laughs> จะลุบเหรอ
ผู้ป้อ หากระปูนี่ อืม <laughs> ป้อ มึงดูมือจนนั่นนี่เลย มือจนโบ อืม โอ้ยตัว โอ้ หาวนี่ป้อ อืม เจ็บนี่อีกยาวนาน <laughs> มึงดูมือจนนั่น อืม หานี่ เจ็บขนาด เจ็บยังไงนี่
บุ้ย
เจ็บยังนี่โอ้ย
ขัวเขียดนั่นแหละ
จีแบบนี้เลยไปเนี่ย อือหือ มา มันก็ต้องโดนทำโทษ นี่ แล้วนะทุกคน ยังเครียดวันนี้
นี่นี่บ่อืม
ก็ตายปิงเครียดบ่เป็นทุกคน
สุกแล้วอันนี้ข้างๆอีกจักหน่อย
ยังยังยังบ่สุก อันนี้อันนากระปูเขาเนาะทุกคนยังอยู่ในนี้ <laughs> ใส่โกโปรถ่ายมันก็เลยอย่างมืดๆเนาะ
เออกินมะขจีนี่จ้ะมันกินเลยอันนี้
มีอย่างไรก็
รวมแขวงแล้วก็ลวกผักหวาน
นี่ลวกมะแขง นี่ลวกผักหวาน
ป่นจักจันแล้วก็ป่นแมงแคง
แล้วก็แกะกระปู
เอิน
แล้วก็ป่นเขียดใส่กระปู
<laughs> วันนี้อีเมพรีเซนต์นะทุกคน อืม น
มีแต่ป่นก็ป่น
ี่ นี่แต่ปนสุยางอันนั้นตายกำลังสิปน
แกะกระปู
แกกระปูปนเนาะทุกคน ใช่
กระปูยังอันนี้
ไหม ฮะ
กระปู
ได้ทาเห็ด
นี่ เอานี่บวง
เอาเป็นนัวนี้เข้าไป อ่ะสับนี้พอหมกเผ็ดใส่แล้วเหรอ
ได้มาเพชร เอาบ่
อืมพอแล้วเดี๋ยวสิเผ็ด ใส่อีกหน่อยนึงซะ
นี่ดีอันนึง
ปลาแดกดิปลาแดกต้มไหมบ่
จากมือนะจ๊ะ
พอแล้ว ตำมันแค่ก่อนหน้านี้นะทุกคน ตำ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 แล้วกันแล้ว
โอ้ย
พริกกันอะไรทางไหน
ได้กัน
นี่สายนะทุกคน อันนี้ก็คือป่นกะปูของเรานะทุกคนที่เราไปขุดมากับอันน้ำเขียดเนาะ แล้วก็นี่มันป่นแมงแข้งแล้วก็นี่ป่นจักจั่นเนาะที่ซื้อมาตั้งแต่ตลาดหลักสามเนาะพี่น้องตลาดดงหั่น
ไม่ใช่ไปหาได้จ้ะ พอเห็นอยู่ได้นี่
มีแต่อันป่นๆเนาะมื้อนี้แล้วก็มีผักมีผักมีลวกอันนี้เนาะทุกคน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
แล้วก็มีหมักถั่วเนาะ นี่เขากำลังกินข้าว
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ เออ
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บเป็นได้หน่อย
แซ่บ
กินแล้วบ่กินแต่ได้
กินปน
หูแล้วเมื่อกี้กินแต่ได้
ปนตัวนี้จักจั่นบ่
จักจัน
นี่มันแข็งจักจัน
อืม
จักจันก็กินไม้ปี้โลดแต่หัวปี้โลด
อันนี้
พาไปท่านได้กินดอก หากได้กินแซ่บแซ่บ
อืม
ผักหวานก็กำลังปรุงใหม่
ผักหวานกับปรุงใหม่นะทุกคน
ไปซื้อมาได้แม่
สิบพัน
คือลายเลย
ซื้อมาแต่ลักซ่ามันจากอันนั้นเนาะตายเก่าเนาะ
มันหมุน
อันนี้แม่ปนนะนี่อันตายปนที่ปรุงอันนี้แม่ปน เนี่ย สามคนมื้อนี้ พออิชาอยู่หานบ้อนหรือยังบ่ทันมาแต่ส่ง
ไปตรงห้า
ยังมาจากแฮ
โอ้ปะตึงแฮยังบ่มาเนาะน้องชาย น้องเคยยังอาบน้ำเนาะทุกคน
อะไร
อืม เจ้าขนาด
กินแต่ปลาเขาเหมือไปยาว จะกินน้ำมัน
กินปลามาลายมือ แจ่ว แจ่วมันแข็ง อืม อันนี้มาแข็ง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ ลวกมาแข็ง
เป็นอย่างสีไม่อย่างแซ่บ
อืมแซ่บขึ้นหน่อยทุกคน
ไม่รู้ไม่รู้
ป่นมันแข็งอ่ะ อันนี้ป่นมันแข็ง
ไปจงเขาอีซ่าบ่
มานะ
ผัก
ท้อง
เอาอันนั้นมาจง แล้วก็ผักหวานนะทุกคน แรงมากมือเกือบขาด กัดปุ๊บ
เออ
นี่กระปุ่น
ยับเอาอย่างใจอืม
กระปูกัด กระปูกัดนี่
อืมมันก็จบอยู่เลย
อืม แซ่บแม่งนะทุกคน กินไปนำเบิงเบิงมวย
เข้าแล้วบ่
อืมเรา
อืม ชิมแจ่วมันจักรจันทร์แซ่บกว่าจักรจันทร์ แจ่วจักรจันทร์นั่น ผลดิบปะ
อืม
อืม
เป็นทุกข์มาแสบนะ
แซ่บเลยทุกคนมื้อนี้มีแต่มันอยู่ป่นเลย
ค่ะ
ข่าวบงด้วยทุกคน
ดำดำ เออดำดำ
ฮัลโหลดำ ลูกผลินโทรศัพท์
เป็นไงป้าดำมาไหม
ข่าวกันเด้อพี่น้อง อืมปนมันแข็ง
คุณแม่ป้าดำเอ้ย ใส่ป้าบ่ อืม
มาเนี่ยแซ่บทุกคน
บ่จะอยากบ่ อืม
เนาะพี่น้องสุดท้ายก็ได้กินส้มใจเนาะป่นกระปูกว่าสิได้กินกะอีหลากอีเลือกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย